สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขากำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เขาหมายปองคุณอยู่ เขาเป็นใคร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ มีคนที่เขากำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เริ่มต้นใหม่ การจบแล้วเริ่มต้นใหม่ เป็นได้ทั้งคนเก่ากลับมาใหม่ หรือเป็นคนใหม่ก็ได้นะ หรือเขาตัวเขาเองเขาจบชีวิตอดีต จบอุปสรรคปัญหามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา หรือคุณกับเขามีปัญหาจบเป็นรักๆเลิกๆ หรือจบกันไปแล้ว เขาหมายปองคุณมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ กำลังหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ รักไม่ได้ เป็นรักไม่ได้ ทนได้ด้วยกัน เขาหมายปองคุณ แล้วเขาว่าคุณรักเขาไม่ได้ เขารักคุณไม่ได้ เป็นรักที่รักไม่ได้ สมหวังไม่ได้ แล้วก็ต้อง แต่เขาหมายปองคุณ แต่เหมือนเขา หรือเป็นคนที่คุณกับเขาน่ะ เพราะพลังงานรักไม่ได้ หรือเป็นความรักที่คุณกับเขาไม่สมหวังนะ จบกันไป มีอุปสรรคปัญหา แต่เป็นพลังงานนะ เขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาว่าคุณกับเขาทนได้ด้วยกัน คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เข้าใจเขา เวลาที่นะคุณจะไม่ทอดทิ้งเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เวลามีทุกข์มีสุข ก็จะมีคุณอยู่เคียงข้างอ่ะ เขาจะทนกับคุณ ทนได้ด้วยกันอ่ะ ไปด้วยกัน ชีวิตมีคุณอยู่เคียงข้าง แล้วเขาหมายปองคุณมาเป็นแฟน แล้วคุณเป็นแฟนของเขา คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ แต่รักนี้เหมือนดูมีอุปสรรคปัญหานะ รักไม่ได้ สมหวังไม่ได้ และรักที่เป็นไปไม่ได้ แต่เขาจะมาเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณกับเขาแตกต่างกัน แตกต่างที่เติมเต็ม ถึงแม้แตกต่างก็เป็นคู่กันได้ อยู่ด้วยกันได้ เขาจะมาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไป ให้คุณเติมเต็มสิ่งที่เขาขาด แล้วก็ได้เป็นคู่กัน หมายปองคุณ เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนนะเขาตั้งใจมุ่งมั่นจะจีบคุณมาเป็นแฟน คิดถึงคุณมาก แล้วเป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขา แต่พลังงานตัวเขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เขาจะเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไปมาเริ่มต้นใหม่อะแต่เป็นพลังงานที่ดีไม่ว่าอย่างไรอะการเริ่มต้นใหม่ หรือจบไปแล้วต้องมาเริ่มต้นใหม่รักที่มั่นคงมาให้สายเปย์อะย้ำซ้ำรักที่ดีมาให้เปย์คุณ จะทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณ และเป็นพลังงานที่เขาว่าคุณอะ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณอะเขาว่ารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่พร้อมที่จะดูแลเขาเปย์อะความดีความรักที่ดีให้เขา คุณทนได้กับเขาคุณอยู่ในหัวใจเขาเขาคิดถึง ปกป้อง เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณดูแลคุณ จากรักไม่ได้นะออกจากอุปสรรคปัญหาแล้วหมายปองคุณมาเป็นแฟนแล้วเขาว่าคุณปกป้องดูแลเขาได้การปกป้องคุ้มครองเพื่อจะออกจากอุปสรรคปัญหา นำรักที่มั่นคงมาให้คุณคู่เสีย จะเป็นพลังงานที่รักไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไข จากรักไม่ได้ยังไม่สมหวังยังเป็นคู่กันไม่ได้แต่เขาหมายปองคุณ พร้อมเตรียมพร้อม เขาพร้อม พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะสร้างครอบครัว เมื่อเขาพร้อม มีกันในวันที่ลำบาก แล้วเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงอดีตที่ผ่านมาว่ามีคุณคิดถึงอะคิดถึงมีคุณเวลาที่ลำบากแล้วทนได้ด้วยกันความดีของคุณ คุณคือคู่ของเขาที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเขา เป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนนะหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขาแล้วคุณกับเขาอะ รักกันไม่ได้ที่ผ่านมา แล้วเขาจะเป็นพลังงานที่ดีนะคุณดีกับเขากับที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมาเขาเคยผิดหวังเสียใจ เขาต้องการคนรักความรักคนเข้าใจ และเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา แล้วมีกันในวันที่ลำบากไม่ว่าจะลำบากก็จะไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่ด้วยกันเขาเปย์สายเปย์เปย์คุณ โดยเฉพาะคนที่เขา เคยรู้จักคุณคุณดีกับเขาเนี่ย คิดถึงคุณมากคิดถึงความดีของคุณ คิดถึงเรื่องราวที่เขาเคยทำร้ายคุณ มีอุปสรรคปัญหาที่ไม่รักคุณที่รักกันไม่ได้เพราะมีคู่เสีย หรือเขาทำให้คุณเสียหายผิดหวังเสียใจ นำแต่ปัญหามาให้คุณแต่เขาว่าเนี่ย คุณอะเป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขาพร้อมตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะมาดูแลคุณเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไป มีกันในวันที่ลำบาก จะไม่ทิ้งกันเวลาลำบาก มีคุณ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คู่บุญ เป็นคู่กัน คุณคือคู่บุญของเขา เขาคือคู่บุญของคุณ เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา มาเริ่มต้นใหม่ จะเป็นพลังงานที่ดีนะ ณ ตอนนี้ เขาคิด เขาจะหาทางออก เพราะเขาเตรียมพร้อม ถึงเวลาที่เหมาะสม พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่เมื่อเขาพร้อมที่จะดูแลคุณมาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไป เพราะพลังงานที่ดีที่จะเกิดขึ้น หรือที่ผ่านมาเขาคิดถึงเขา เพราะมีพลังงานอุปสรรคปัญหาที่เขาไม่ได้ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ เพราะคุณกับเขาแตกต่างกัน ตอนนี้เขาอยากปกป้องดูแลคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณ แต่เขารักคุณหมายปองคุณ เรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ความรักคุณ คุณคิดอย่างไรกับความรัก คุณจะทำอย่างไรกับความรัก ความรักคุณจะเป็นอย่างไร อดีตที่ผ่านมา ปัจจุบัน อนาคต ความรักคุณจะเป็นอย่างไร ล่วงมาหลายใบ ไม่เอา พระแม่อุมา คุณดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ มีพลัง นะ พระแม่อุมาเก่งแกร่ง กล้า กล้าหาญ ก้าวไปข้างหน้า คุณเรียนรู้พัฒนาตัวคุณเอง กับเรื่องราวที่ผ่านมา ปัจจุบันเพื่อความมั่นคงในอนาคต ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก มีคนที่รักคุณหรือคุณก็รักเขาน่ะ เทพสุข คุณจะพบกับความสุขความสมหวัง เทพพุทธ คุณก็ดูวิตกกังวล ท้าวทัตตรส คาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึง ท้าวทัตตรสอ่ะ เป็นพลังงานที่ดีอ่ะ คาดไม่ถึง เหตุการณ์ฟุกๆดีๆ แล้วคุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง แต่เป็นพลังงานคุณลังเล วิตกกังวลกับเรื่องราวในอนาคตนะ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ว่าคู่ที่เหมาะสม ว่าคนนี้ใช่ไหม ทำให้คุณลังเล แต่คุณห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก มีความรัก แต่ไพ่บอกว่าระวังลุ่มหลงใจคุณเอง เวลามีทุกข์ก็อย่าหลงกับความทุกข์ เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุข หรือคุณเองจะพบรักแบบกระทันหัน คนในฝัน จะสมหวังในอนาคต แล้วเป็นพลังงานแล้วอย่างไร แตกต่างกัน รจนากับสังทองค่ะ นี่ก็มีพลังงานของความคาดไม่ถึง แต่ความรักคุณกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง ก็มีอุปสรรคขวางหนามก่อน แล้วคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันน่ะ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ในความแตกต่าง เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน แต่มีอุปสรรคก่อน รักที่ใช้เวลาก่อน รักหรือคนที่คุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน พัฒนา จากการเรียนรู้พัฒนา เหมือน ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ ต้องเรียนรู้ แล้วพัฒนามาเป็นความรัก จะเป็นความรักที่มั่นคง เพราะคุณกับเขาดูแตกต่าง แทนที่จะปรับความเข้าใจปรับตัวเข้าหากัน ทำให้มีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง แต่คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน พระพิฆเนศทรงหนู เปลี่ยนแปลง เริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ ปรับปรุงใหม่ พบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง เพราะพระพิฆเนศอะ ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ชีวิตคุณ ความรักคุณ จากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกัน หรือคุณเองก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณใหม่ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย ความซับซ้อน รักซ้อน ปัญหาซับซ้อน รักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เขา เหมือน เขาจะจีบคุณทุ่มเทความรัก หมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา จากรักที่ไม่สมหวังหรือรักค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เขารักคุณ คุณรักเขา รักที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรม สัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ หมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา เขาจะเอาชนะใจคุณ เหมือนรักที่สัจธรรมอะ ด้วยความเข้าใจ รักที่เข้าใจ รักที่ใช้เหตุผล รักด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ แล้ว เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข3หมายเลข6หมายเลข4หมายเลข16หมายเลข20หมายเลข1หมายเลข7หมายเลข36หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์หรือไม่ก็เกิดปีขาน จะเป็นพลังงานของคุณคุณเรียนรู้ จากอดีตที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ยมีความรักตกหลุมรักห้วงแห่งความรักมีคนที่เขารักคุณ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสมหวังในชีวิตแต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจหรือไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นตัวคุณเองอ่ะเหมือน พลังงานที่สมหวัง จากไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกัน มาปรับความเข้าใจกัน และรักที่ใช้เวลามาก่อนแล้ว คุณจะพบเจอคู่น่ะ รจนากับสังทองอ่ะ กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง มีคนที่เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟน แล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ความรัก แต่ความรักคุณ คุณเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงซื่อสัตย์มั่นคง และเชื่อมั่นในความรักให้กันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ แล้วคุณทุ่มเทหัวใจให้กับคนรัก ถ้าคุณรักใครแล้วทุ่มเท แล้วยากที่จะรักใครได้อีก แต่ไพ่บอกว่าความรักคุณจะสมหวังกับคนที่คุณรัก เรามาดูพลังงานของเขา เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา คิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณกับความรักเขา พลังงานตัวเขา ความรักเขาเป็นอย่างไร หนุมาน หมายปองคุณมาเป็นแฟน ดูเขาก็เป็นคนหล่อคนสวย เขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวยมีเสน่ห์ แต่เขาก็คิดเรื่องความรักว่าจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร ต้องรอบคอบ หนักแน่นมั่นคง พระแม่ธรณี เขารักคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พระแม่ธรณีน่ะ หนักแน่นมั่นคงเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ใช้เหตุผลในการเลือกคนรัก ความรัก รักที่ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง ในชีวิตต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน ที่ใช้เวลา แล้วอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ คุณต้องการ เหมือนเขาก็รู้นะ ว่าคุณเป็นคนที่ต้องการความครอบครัวที่มั่นคง รักที่มั่นคง เพราะเขารัก หมายปองคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่เขาหมายปอง ที่เขาต้องการ ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นพลังงานไม่คุณก็เขา เขาว่าเนี่ย ทั้งคุณและเขาทุ่มเทให้กับการงานการเงิน เขาห่วงฐานะหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง มากกว่าคุณ แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว เขารักคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไร พระทักษะ ต้องการออกจากอุปสรรคปัญหา พระคันธกุมาร เขาจะเอาชนะใจคุณ อดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณ นะ นะคะว่าคุณกับเขาเหมือนเขารักคุณแต่ไม่เข้าใจกัน นะพลังงานตัวเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาโหย เขาต้องการความรัก มีความรัก ว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขาหมายปองที่เขาจะต้องจีบคุณมาเป็นแฟนที่จะสร้างครอบครัวกับคุณเพราะหนักแน่นมั่นคงในความรักและเขามีความหนักแน่นมั่นคงเอาชนะใจคุณเอาชนะปัญหา เพื่อสร้างครอบครัวนำความมั่นคงมาให้คุณเพราะคุณเป็นคนที่ หนักแน่นมั่นคงในความรักใช้เหตุผล และเขาน่ะเพราะเขารู้แล้วว่าเขา ว่าคุณคือคนที่เขาหมายปองและเขาเองว่าเขาทุ่มเทให้กับการงานการเงินห่วงฐานะมาก จนขาดการดูแล คนที่เขารัก แต่ก็ยังมีพลังงานพระทักษะ ต้องออกจากอุปสรรคปัญหาเอาชนะ ใจคุณหรือเขาว่าความรักของเขานะไม่สามารถลงเอยกับคนที่รักง่ายได้ดังง่ายได้อย่างง่ายดายนัก มีเรื่องที่ต้องแก้ไข แต่เขาจะเอาชนะใจคุณเพราะความรู้สึกเขามุ่งมั่นอะเพราะมีอุปสรรคปัญหาหรือต้องแก้ไข นะ ต้องการที่จะสร้างครอบครัวความรักความมั่นคงแล้วเขาว่าคุณคือคนที่ จะจีบคุณมาเป็นแฟน เมื่อมีอุปสรรคปัญหานะพระทักษะ การอ้อนวอนร้องขอก็เป็นอ้อนวอนแล้วเขาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักนี้สมหวัง หรือด้วยตัวเขาเองเหมือนนะ พระทักษะ การแบกรับ ความอดทนต้องการออกจากอุปสรรคปัญหา เพื่อแก้ไขปัญหา แล้วเขาจะหมายปองคุณมาเป็นแฟนเขาจะจีบคุณมาเป็นแฟน แล้วเขารู้แล้วว่าเขารักแต่เขาก็ยังหาทางออกไม่ได้ ใต้สำรับ พระเพลิงต้องใช้เวลา รักที่ วุ่นวายใจมากหึงหวงห่วง ขุนแผนกับนางพิมพาลัย พลังงานของคุณก็ได้ขุนแผนกับนางพิมพาลัยรักที่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ รักที่ยังไม่สมหวังเป็นไปไม่ได้จากรักไม่ได้ แต่เขารู้แล้วเขารักคุณเขาจะจีบคุณมาเป็นแฟนเขาจะ ต้องการคุณมาเป็นแฟนของเขาหมายปองคุณ ตอนนี้เขาหมายปองคุณเขาจะเอาชนะใจคุณนะ รักที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี จากรักไม่ได้จากไม่สมหวังหรือมองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนแต่เขารักคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข9หมายเลข21หมายเลข35หมายเลข8หมายเลข3หมายเลข7หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดปีวอก หมายปองคุณแล้วเขาก็คิด เรื่องความรัก รักคุณ เพราะว่าทุกอย่างไม่เที่ยง มีความแตกต่าง แต่ความไม่เที่ยงอะจากเป็นคู่กันไม่ได้ก็เป็นคู่กันได้ ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน จากที่ไม่รักคุณเขาก็รักคุณ ไม่สมหวังก็สมหวังได้นะแล้วเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาออกจากปัญหาเขาจะเอาชนะใจคุณ เหมือนเขาอะ พระขันธกุมารอะความอดทน ความเอาชนะปัญหา แล้วเขาว่าคุณอะเหมือนหน้าตาอ่อนกว่าวัยเก่งกว่าอายุ แล้วเรามาดูว่า เขาหมายปองคุณมาเป็นแฟนของเขา ความรักเขา เรามาดูหัวใจเขาบันทึกความรักที่อยู่ในหัวใจเขา ที่มีต่อคุณ เขาอยากหลับอยู่ข้างๆคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง นอนหลับมีความสุขและมีคุณอยู่เคียงข้าง โหยหา ความรักคิดถึงแล้วเขาจะหมายปองคุณมาเป็นแฟนน่ะ คุณจะต้องเป็นแฟนของเขา อย่ากดดัน เหมือนเขาอึดอัดมากนะความกดดัน อย่ากดดันฉันเลย เขาว่าคุณกดดันเขาหรือเขาเองกดดันตัวเขา ความรู้สึกอึดอัด แล้วเขาบอกว่าคุณกับเขาถูกกำหนดมาเพื่อพบกันเสมอ จะได้เป็นคู่กันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน คุณคือคู่ของเขา เขาจะเอาชนะใจคุณอะความรักของคุณและเขาเป็นนิรันดรไม่เปลี่ยนแปลงมั่นคง ก็เหมือนเขาแน่ใจมั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะแต่งงานด้วยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขจะสร้างครอบครัวร่วมกัน อีกใบ เขาต้องการเวลาอีกสักหน่อยก่อน นะตอนนี้แล้วเขาจะสามารถ ให้ความรักนี้สมหวัง แล้วจะ หมายปองคุณมาเป็นแฟนแล้วเขาจะจีบคุณมาเป็นแฟน คุณกับเขาจะได้เป็นแฟนได้เป็นคู่กันอยู่ด้วยกันขอเวลาใต้สำรับว่าอย่างไร เขาหวังว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกัน แต่มีเรื่องซับซ้อนเนี่ยระหว่างคุณกับเขาความซับซ้อนปัญหาซับซ้อนจากรักไม่ได้ มีอุปสรรคขัดขวาง แต่ก็จะสมหวัง ไม่ว่าอย่างไรจะสมหวังจะได้เป็นคู่กัน